สุดขอบฟ้า หนทางกี่หมื่นไมล์ เราจะไปด้วยกัน
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตกสิกรไทย
สวัสดีครับน้องฝน
โอ้โฮ
จากบ้านน้องฝน
<chuckles> อยู่ใต้แป๊บเดียวพูดได้เลยอย่างงี้
ขำอะไรอ่ะ <laughs> พูดได้เลยนะนี้แต่เขาอาจจะไม่พอใจเพราะว่าผมพูดได้แค่นี้ ผมพูดได้ไหวไหมฮะผมรู้หลายๆคนเนี่ยอาจจะหงายหลังไปเลยตายแล้วพูดใต้แบบนี้เหรอเนี่ยพูดได้ไหมอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่อง เออ จริงจริงค่ะ อร่อยจังฮู้แหมได้แค่เนี้ย
ทำมาหากินนะสิโอเคเมนูนี้จะพาน้องฝนมาทานอาหารเพราะรู้ว่าวันนี้ต้องดูแลน้องฝนอย่างดีใช่ไหมก็เตรียมอาหารไว้ให้อันนี้เป็นปูผัดผงกะหรี่นะครับอันนี้เป็นกระเป๋าราดพริกนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม เอ้ยปลาเก๋าเอ่อ
นี แกด้วยนะครับอันนี้เป็นกุ้งอบเกลือและอันนี้เป็นอาหารที่เขาเรียกว่าหากินได้ยากมากมีเฉพาะในกระบี่แล้วก็ทางใต้เท่านั้นซึ่งหาได้น้อยมากหอยชักเท้านะนี่
ค่ะ ค่ะ อืมชักตีนนั่นแหละ <chuckles>
แก้หน่อยสิชักตีนจริงๆมาหอยชักตีนนะแต่ผมกลัวจะไม่สุภาพ
ถูกต้องอ๋อค่ะ
หอยชักตีน
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่ารสชาติดีมากผมเคยลองชิมแล้ววันนี้จะให้น้องฝนได้ชิมเพราะว่าต้องดูแลเห็นว่าเดินทางแล้วขึ้นรถลงเรือลำบากลำบนกลัวว่าเดี๋ยวจะ
ค่ะ ดีมาก
ผิดจากที่บอกไว้ใช่ไหมโอเคป่ะล่ะเดี๋ยวเขาจะทิ้งเราไปต้องเดินทางด้วยกัน
ดีมากตามที่สัญญากันไว้ <chuckles> ค่ะ
เป็นยังไงฝนทำงานอะไรบ้างกันตอนนี้
ก็มีละครนะคะเรื่องสะใภ้ซ่าแม่ย่าเฮียนถ่ายทำเสร็จแล้วล่ะ
สะใภ้ซ่าแม่ย่าเฮียนเล่นเป็นแม่ย่าเหรอ
ใช่ค่ะ บ้าเหรอหนูก็ต้องเป็นสะใภ้สิยังไม่ถึงเวลาที่จะเป็นแม่ย่าค่ะ
เอาเหรอ <laughs> เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรสนุกสนุกไหม
ก็ถ่ายทำเสร็จแล้ว สนุกสนานค่ะมีผีด้วยแล้วก็แบบว่า ตลกด้วย comedy ด้วยโรแมนติกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แกะให้ดีกว่า แล้วเป็นไงบ้างคุณแม่ต้องถามถึงคุณแม่นิดนึงเพราะว่านี่ก็จริงๆแล้วจะเป็นฝาแฝดกับแม่อยู่แล้วไปไหนมาไหนคุณแม่ดูแลตลอดเลยเป็นไงบ้างคุณแม่สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
แต่ใกล้ถึงวันแม่แล้วด้วยเตรียมอะไรให้แม่บ้างแล้วเนี่ย
คือจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ฝนจะทำทุกปีก็คือให้การ์ดคุณแม่ทุกวันแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเขียนการ์ดให้แล้วก็อาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้คุณแม่ค่ะ
แล้วไปเที่ยวที่ไหนกันไหมหรือว่าเดินทางหรือว่าทานอาหารอะไรกันไหมปกติ
ทานอาหารก็คงทานแถวๆบ้านค่ะเพราะว่าเรา
ครับผม
ค่อนข้างจะมีเวลาในการที่จะไปอะไรอย่างเงี้ยน้อยแต่ว่าถ้าว่างปุ๊บก็จะหาเวลาไปเที่ยวกันเหมือนกัน
อืม
หรือว่าอย่างเช่นไปทำงานใช่ค่ะ
เปิดร้านด้วยหรือเปล่าเราอ่ะ เปิดร้านที่ไหนครับตอนนี้
อยู่วิภาวดีซอย11นะคะเผื่อว่าใครผ่านไปแถวนั้นไปชิมได้เลยค่ะกาแฟสด แล้วก็มีอาหารกลางวันด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นร้านเล็กๆดูแลเองค่ะ
อืม ฝนดูแลเองด้วยเปล่า แล้วคุณแม่ล่ะอยู่ด้วยเปล่าคุณแม่ทำไหม
คุณแม่ก็อยู่ด้วยค่ะคุณแม่ก็จะคอยแบบว่า ดูแลเรื่องของอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนกลางวัน
คือคุณแม่เขาดูแลดีมากอะครับผมเห็นน้องมาตั้งนานแล้วก็อยู่คุณแม่ตลอดแต่ทุกวันนี้เหมือนคุณแม่จะเปลี่ยนไปนะ
ค่ะ
คุณแม่ดูสูงขึ้นแล้วก็ดูบึกขึ้นนะไม่รู้ว่าคุณแม่ไปทำอะไรมา
ยังไงคะ บ้าเดี๋ยวแม่โกรธนะเนี่ยไอ้คำแรกโอเคนะสูงอะแต่คำหลังบึกไม่ได้นะอ๋อเอ้ยไม่
เออเพิ่งรู้เพิ่งรู้
ไม่ใช่ โอ้เอ้ยรับไม่ทันเลย
เพิ่งรู้เพิ่ง get มุกโถ่เอ้ยคุณแม่ดูสูงขึ้นบึกขึ้นเล่นเป็นพระเอกด้วยคุณแม่ยังไงเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะอันนั้นไม่ใช่คุณแม่
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับความรักครั้งนี้
<laughs> ก็ดีค่ะพี่อ้น
อืม
ดีเลย
5 ปี
ค่ะ
แล้วมีแผนการ อะไรดีๆหรือยัง
อืมถ้าถามว่าเรื่องแต่งงานอย่างเงี้ยยังนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้
แต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
plan ไปถึงขนาดนั้นแค่แบบว่าใช้ชีวิตทุกวันนี้ให้มีความสุขก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทุกวันนี้มีความสุข
มีความสุขแบบเนี้ยเป็นแฟนกันอย่างงี้ก็มีความสุขแล้วยังไม่อยากแต่งงาน
วันนี้เราเดินทางกับธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็ธรรมชาติอาจจะไม่เป็นไปตามความคาดหวังของเราตลอดไปอย่างวันนี้ก็มีฝนตลอดทั้งวันเลย
อืม ใช่แล้ว
ฝนก็พูดเองว่าเราแค่อยู่กับปัจจุบันให้มันดีเราไม่ได้มีความทุกข์ทุกวันความสุขก็ไม่ได้อยู่กับเราทุกวันก็ต้องสลับกันไปจริงๆแล้วเนี่ยทะเลก็เป็นตัวอย่างของความรักที่ดีเหมือนกันนะบางทีความรักก็ไม่ได้มีความสุขเสมอไปครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คิดยังไงเรื่องความรักตรงมุมนี้บ้างครับ
อืมของฝนเนี่ยฝนคิดว่าคือเราแค่ทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็แค่เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กันส่วนมันอาจจะมีช่วงที่มันไม่ดีบ้างแหละแต่ไอ้ช่วงที่มันไม่ดีนั้นน่ะมันก็ถือเสียว่าเป็นการทำให้เราได้เรียนรู้กันแล้วก็ทำให้เราได้ปรับตัวเข้าหากันว่าอ๋อเออเขาไม่ชอบแบบนี้เออเราไม่ชอบแบบนี้มันก็จะค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าแบบว่า อกหักขึ้นมาแล้วไม่ได้หมายถึงน้องนะหมายถึงว่าคนเราในเวลามีความรักอกหักเจ็บไม่รักอีกแล้วไม่เอาไม่เอาฉันไม่อยากจะรักใครอีกต่อไปแล้วคิดยังไงอะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ของฝนไม่นะเพราะว่าฝนไม่เคยคิดว่าจริงๆฝนต้องบอกก่อนว่าแม่สอนมาเสมอว่าเราบังคับให้ใครมารักเราไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง
อืม
ยังไงอะดูแลหัวใจตัวเองรักเขานั่นแหละใช่แต่เราต้องรักตัวเองด้วยต้องรู้จักว่าโอเควันหนึ่งมันอาจจะมีแบบเหตุการณ์อะไรก็แต่แล้วแต่เขาอาจจะไม่รักเราหรือเขาอาจจะตายก่อนเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องตายตามเขาไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือรักให้เป็นน่ะค่ะแค่นั้นเอง
ก็ต้องรักตัวเองด้วย อืม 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 แม่เขาสอนดีเห็นไหมสวยจากภายนอกและภายในเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะแหม
อืม <chuckles>
ดูดิชวนน้องคุยยังไม่ได้กินสักคำหนึ่งเลยอ่ะน่าเกลียดมากเลยผมโอเค
กินไปแล้วหอยอะ
เดี๋ยวทานข้าวกันก่อนแล้วกันนะครับนะ โอเคครับเรามาช้อปปิ้งกันดีกว่า
ว้าย <chuckles>
ฝนอยู่ไหนฝน
อ๋ออยู่นี่อะโอ้โฮพี่อ้นน่ะ
<laughs> เอาล่ะครับเนื่องจากต้องดูแลฝนเดี๋ยวพี่ช่วยถือให้แล้วกันนะน้องได้ช็อปได้เต็มที่ของเลยทีนี้ว่าจะซื้อฝากใครดีล่ะ
ค่ะ โอเคดีมากเลยค่ะ โอเค ก็คุณแม่ล่ะค่ะ
ฝากคุณแม่ดีกว่านะครับ
นี่เขาบอกว่าถ้ามากระบี่เนี่ยต้องซื้อนี่เลยค่ะพี่อ้นมันเป็นเม็ดมะม่วงแบบคั่วแบบโบราณซึ่งที่กรุงเทพน่ะมันไม่มี
<laughs> อะไรเอ่ย นี่ขนาดไม่เคยมาไม่ค่อยมาเนี่ยยังรู้เรื่องขนาดนี้
มีความรู้มีความรู้มีความรู้แล้วนี่ก็กาแฟโบราณของที่เกาะลันตาเขานี่แหละค่ะคือขึ้นชื่อมากๆเพราะว่าในนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าจะมีแบบเหมือนถุงกาแฟให้เราชงอะเหมือนกาแฟโบราณจริงๆอะค่ะ
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ซื้อกลับไปเลย
โอ้ย <laughs> ดีนะที่บึกอ่ะ
อืม
นี่ฝนเราซื้อเยอะเกินไปป่ะเนี่ย
โอ้โฮไม่เยอะหรอกค่ะพี่อ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยของฝากเนี่ยมันก็เหมือนแทนความคิดถึงหรือความนึกถึงของคนที่เขาไม่ได้มาเที่ยวกับเราอะไรอย่างงี้
ก็นึกถึงแต่ว่าไม่ได้ซื้ออะไรให้ได้ปะล่ะ
โอ้โฮ
<laughs> เอาฝากตังค์มาด้วยได้ไหมล่ะ
โอ้โฮซื้อหน่อยซื้อหน่อยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แพงเนาะแล้วมันก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อย
<laughs> ใช่เป็นของที่ระลึก ใช่ไม่ได้ซื้อสร้อยเพชรให้ก็บ้าไปอย่างใช่ไหมครับ
ๆอืม
เนาะโอเคไหมล่ะ
โอเค
จ่ายตังค์นะ
ได้เลยค่ะ
มีตังค์ไหมล่ะ
ก็ตังค์พี่อ้นไง
<sighs> ต้องดูแลตลอดเลย รู้สึกไงบ้างกับทริปวันนี้ที่กระบี่ครับ
รู้สึกดีมากค่ะรู้สึกสนุกที่ได้มาเห็นมุมมองของกระบี่ในแบบที่ฝนไม่เคยเห็น เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาฝนมากระบี่ก็คือมาทำงาน2 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็บินกลับ
<laughs> ไม่ได้ชื่นชมบรรยากาศเขาเลยคือเมืองนี้เขาสวยมากนะเป็นเมืองที่แบบ
ไม่เคย
หนึ่งในเมืองไทยที่ควรจะต้องมาแต่ว่าหนู
ถูกค่ะ
ไม่เคยมา
<chuckles> เคยมาแล้วแต่ไม่เคยมาดูบรรยากาศกับเขา
<laughs> น่าเศร้าวันนี้เป็นไงบ้างได้เห็นแวบหนึ่ง
ก็ไม่แวบนะฝนว่าก็เต็มอิ่มสำหรับฝนนะคะก็คือเหมือนกับได้ไปในสถานที่ที่เราไม่เคยรู้ว่าโอ้โฮทะเลมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเข้าใจได้เรียกว่าเต็มอิ่มสำหรับวันนี้แต่จริงๆแล้วมากระบี่น่าจะมีเวลามากกว่านี้อีกเยอะๆนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปอีกหลายที่มากที่พี่อยากจะพาน้องไปอ่ะ
ค่ะ มีที่ไหนบ้างคะ
เรายังไม่ได้ไปสระมรกต
อืม
ซึ่งแบบ คือพี่ขอสารภาพพี่เองก็ไม่เคยไปอ่ะคือมาหลายรอบแล้วแต่ว่านู่นนี่นั่นไม่ได้ไปสักทีมัวแต่ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเกาะเกาะก็เยอะมาก
ว้าย เนาะ ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ไปแล้วก็เกาะห้องพี่ชอบมากก็ยังไม่ได้ไปวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราก็จบท้ายด้วยแบบว่าฝนไม่ได้ตกแล้ว
อืม ใช
หลังฝ่นซาฟ้าก็ใส
ถูกค่ะ
มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆคือความทุกข์ไม่ได้อยู่กับเรานานฝนก็ไม่ได้ตกทั้งตลอดทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนเดี๋ยวมันก็หยุดพอหยุดแล้วชีวิตก็เป็นแบบนี้มันก็อย่างนี้เองนะชีวิตนะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ไม่ว่าฝนจะทำอะไรทั้งการงานหรือว่า ชีวิตส่วนตัว
สาธุ
จริงๆยังไม่แก่ขนาดนั้นนะแต่ก็ขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จและขอให้ความรักอยู่เป็นไปนานๆสาธุ
ไม่เป็นไรค่ะดีค่ะ สา ธุขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตามภาษาคนที่ไม่ค่อยได้มาอย่างฝนแล้วพี่ก็ไม่ได้มาที่นี่3
<chuckles>
ปีแล้วเดี๋ยวไปเดินเล่นกันต่อดีกว่า
ใช่ ได้ขอบคุณพี่อ้นด้วยนะคะขอบคุณรายการด้วยที่ให้ฝนได้มาเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเอง
ครับผมก็ใกล้วันแม่แล้วนะครับผมว่าอาจจะเป็นอีกทริปหนึ่งที่คุณอยากจะพาคุณแม่ของคุณไปเที่ยวที่ไหนใกล้ๆบ้างหรือว่าใช้เวลาอยู่กับท่านบ้างอยากแค่บอกว่ารักแล้วก็
ค่ะ อืม
ทำเฉย
อืม
ไม่ดีเนาะ
จ้ะ
ไปละไปเดินเล่นดีกว่า
โอเค
แค่มีดาวดวงเดี ยวกับรักอุ่นๆอ้อมแขนของคนรู้ใจ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้นะครับ ท้ายสุดขอขอบคุณ บียอน รีสอร์ท กระบี่ by กระตากกรุ๊ปที่ดูแลพวกเราชาว Wherever อย่างดีมากๆเลยนะครับ มากระบี่มาที่นี่เลยนะฮะ เอาล่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันแม่ที่จะมาถึง ดูแลแม่และคนที่รักคุณเหมือนแม่ให้ดีๆนะ สวัสดีครับ
ที่ไหนก็น่าอยู่ไม่ต้องนอนเหงาหดหู่แค่อยู่กับเธอเท่านั้น